อุ่นละหอมข้าวเอ่ยเราจะกินให้หมดจาน เติมแรงพลังงาน ให้สมองได้โผบิน จะขยันเล่าเรียน เพื่อแทนคุณแผ่นดิน เพื่อแผ่ไปทั่วทิน เป็นคนดีตลอดไป
สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับครูอ้อมอีกแล้วนะคะครูอ้อมจะมาสอนเด็กๆในหน่วยข้าวแสนอร่อยค่ะสัปดาห์นี้ ก่อนอื่นที่เราจะเข้าสู่บทเรียนเดี๋ยวเราไปร้องเพลงพร้อมๆกันก่อนนะคะ เด็กๆพร้อมไหมคะ ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยค่ะ
เจ้าต้นข้าวเอ๋ย เคยเป็นข้าวเปลือก เจ้าถูกคัดเลือก จากเมล็ดข้าว แม่หาบจากบ้าน ไปหว่านกลางนา ขอน้ำจากฟ้า ขอรักจากดาว ขอนมจากดิน มาให้เจ้าดื่ม ขอยืมใบตอง มาป้องกันหนาว ขอรุ้งเจ็ดสี มาอยู่อาศัย ปลูกบ้านใกล้ๆดวงใจสีขาว ค่อยเติบค่อยโต เป็นต้นเป็นกอ นะแม่นะพ่อ จะรอหุงข้าว จะเป็นข้าวเหนียว หรือเป็นข้าวเจ้า ก็จะเป็นข้าว ของแผ่นดินเอ่ย
ค่ะเด็กๆ สำหรับหน่วยข้าวนะคะ คุณครูจะพาเด็กๆไปเรียนรู้เกี่ยวกับ ชนิดของข้าว วิธีการทำนา ประเพณีเกี่ยวข้าว และอาหารคาวหวานที่ทำมาจากข้าวค่ะ เด็กๆพร้อมไหมคะ ถ้าพร้อมแล้วตามครูอ้อมมาเลยค่ะ ชนิดของข้าว ได้แก่ ข้าวเปลือก ข้าวสาร ข้าวสวย และข้าวเหนียวค่ะ นอกจากที่คุณครูยกตัวอย่างมาแล้ว เด็กๆรู้จักข้าวอะไรอีกคะ อ่า เก่งมากเลยค่ะ ข้าวไรซ์เบอร์รี่ ข้าวเหนียวดำ ค่ะ ค่ะเด็กๆ ต่อไปเป็นขั้นตอนการทำนานะคะ ขั้นตอนที่หนึ่ง ไถนาค่ะ เป็นการเตรียมดินเพื่อใช้ในการเพาะปลูกข้าวค่ะ ขั้นตอนที่สอง ปลูกข้าว หรือที่เราเรียกกันว่า ดำนานั่นเองค่ะ ขั้นตอนที่สาม เมื่อต้นข้าวเจริญเติบโต ชาวนาก็จะเก็บเกี่ยวข้าวค่ะ ต่อไปเราจะไปเรียนรู้เกี่ยวกับประเพณีในการเกี่ยวข้าวนะคะ เมื่อถึงฤดูการเก็บเกี่ยว ชาวนาก็จะมาช่วยกันเกี่ยวข้าวค่ะ ลงแขกเกี่ยวข้าว และเมื่อเกี่ยวเสร็จ ชาวนาก็จะทำพิธีเรียกขวัญข้าว ซึ่งเป็นพิธีที่ทำสืบเนื่องกันมาอย่างยาวนานค่ะต่อไปครูอ้อมจะพาเด็กๆไปเรียนรู้เกี่ยวกับประโยชน์และอาหารที่ทำจากข้าวกันค่ะ ข้าวมีประโยชน์มากๆ นอกจากจะทำให้ร่างกายเจริญเติบโตแล้ว ข้าวยังสามารถนำไปทำอาหารคาวและอาหารหวานได้อีกด้วยค่ะ ยกตัวอย่างเช่น ซูชิ ข้าวแต๋น หรือนำมาแปรรูปเป็นขนมจีน ก๋วยเตี๋ยว ก็อร่อยมากๆเลยค่ะ ค่ะ ต่อไปเป็นกิจกรรมสานสัมพันธ์นะคะ ที่ครูอ้อมเอามาฝากเด็กๆกันในวันนี้ค่ะ ก็คือกิจกรรมพาลูกไปปลูกข้าวนั่นเองค่ะ โดยเป็นกิจกรรมที่ให้ผู้ปกครองทำร่วมกับนักเรียนนะคะ โดยอุปกรณ์คุณครูได้เตรียมไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ผู้ปกครองสามารถช่วยกันปลูกข้าวได้เลยค่ะ และเมื่อต้นข้าวของใครโตแล้วอย่าลืมส่งรูปมาอวดครูอ้อมกันบ้างนะคะ วันนี้คุณครูลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ